ติดตามเกษตรกรโครงการส่งเสริมอาชีพประมง กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกร และกิจกรรมย่อยส่งเสริมการเพาะเลี้ยงและพัฒนาธุรกิจสัตว์น้ำจืดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ปลาดุก ปีพุทธศักราช 2566 อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 นางสาวนิภาการศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช ได้มอบหมายให้คณะเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ เพื่อตรวจติดตามเกษตรกรผู้เข้ารับการอบรมใน 2 โครงการได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมอาชีพประมง กิจกรรมหลักส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิต กิจกรรมย่อยส่งเสริมการเพาะเลี้ยงและพัฒนาธุรกิจสัตว์น้ำจืดที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ปลาดุก ที่ผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตร พัฒนาประสิทธิภาพสัตว์น้ำเศรษฐกิจปลาดุกในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 2. โครงการส่งเสริมอาชีพประมง กิจกรรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกร ที่ผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตร พัฒนาศักยภาพเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยตรวจติดตามผลการเลี้ยงสัตว์น้ำร่วมกับนางจิราพรคงมีสุข ประมงอำเภอเขาพนม จัดเก็บข้อมูลขนาดของสัตว์น้ำ อัตรารอด ผลผลิตที่จับ พื้นที่เลี้ยง ขนาดบ่อ การจัดการคุณภาพน้ำ ให้คำปรึกษาแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำ เรื่องโรคสัตว์น้ำ การจับสัตว์น้ำเพื่อแปรรูป โดยเกษตรกรผู้ผ่านการอบรมมีการเลี้ยงปลาอย่างต่อเนื่อง เน้นเลี้ยงในบ่อดินที่ใช้เก็บกักน้ำในสวน และบ่อน้ำใกล้บ้าน ซึ่งสัตว์น้ำสุขภาพดี โตดี และพบว่าเกษตรกรมีการจัดการทางด้านคุณภาพน้ำได้อย่างเหมาะสม โดยพบว่าเกษตรกรมีการนำเอาองค์ความรู้ที่ได้มาใช้ในการเลี้ยงปลา โดยสร้างแหล่งอาหารให้แก่ปลาในบ่อ โดยทำแซนด์วิชฟางหมักใส่ในถังขนาดใหญ่ และใช้อาหารสมทบเช่น กากถั่วเหลือง กล้วย และขี้เค้กปาล์มในการเสริมอาหารให้แก่ปลา อีกทั้งเกษตรกรมีการอนุบาลลูกปลาในปล่อง กระชัง และมีการคัดขนาดสัตว์น้ำก่อนปล่อยลงสู่บ่อเลี้ยง ซึ่งเป็นการบริหารจัดการการเลี้ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทางเกษตรกรในพื้นที่มีการรวมกลุ่มปรึกษา และช่วยเหลือกันในการเลี้ยงและการจับสัตว์น้ำ ซึ่งสามารถพัฒนาต่อยอดกลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็ง สร้างเป็นกลุ่มเครือข่ายผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด มีแหล่งอาหารในครัวเรือน ลดรายจ่ายสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้นในครัวเรือนอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ